อ่ะ ติก เรารู้ว่าโมไม่ปลอดภัยมึงรู้จากอะไร เปียก กระติกมันสตอใช่ไหมลูก เฮ้ย กระติกมันสตอใช่ไหมลูก ตบมาเลยลูกสวัสดีป้าเมย์ก่อนเลยป้าเมย์แม่ ลูกของแม่ ไหนมาคุยกันหน่อยสิ เป็นยังไงฮิตเลอร์ หน้าตา สบายไหม นาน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  ฟันก็ไม่มีแล้วเนี่ย กระติกมันสตอไหมลูกพูดมาสิพูดมากับแม่หน่อย มันรู้ว่าถ่ายมันอยู่มันเลยไม่ให้ สวยมาก สวยแบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ หลบกล้องทำไมก่อน สวยแบบไม่บรรยาปัญญัง สวยแบบทะลุทะลัง สวยแบบโสกัง <laughs> สภาพ ฉันเป็นผู้หญิงนะจ๊ะฉันไม่ใช่แมวทอม อ่ะ สวยแล้วค่ะ สภาพ ไม่สวยแบบนี้นะ สวยจริงๆเลยนะเราอ่ะ เครียดละเครียดละหันหน้าหนีละเปียก ไปละไปละไปละรำคาญ เธอเป็นผู้หญิงที่กล้ามใหญ่มากนางหันหลังแล้วก็มีรูปหัวใจด้วยนะ อันนี้เป็นโฆษณาค่ะท่านผู้ชมทางบ้านคะ เขาบอกว่าแมวหนูไม่สวยอ่ะ แล้วเนี่ยสภาพ ขอยืมหน้าไปสอยผ้าหน่อยได้ไหมแหลมไปไหนหน้า นี่ค่ะ สภาพ <laughs> ว้ายเปียกสวัสดีแม่แม่ก่อนบอกรักด้วยรูปหัวใจ รักนะ FC นางเล่นฟิตเนสฉันรักประเทศไทยโอ้อีแอลจีเรียเอ้ย กูก็ฮักมึงคือกันนั่นแหละ โอเค welcome to Thailand Thailand smile นะ ฉันก็รักเธอนะ แอลจีเรีย โอ้พระเจ้าถ่ายรูปสวยจังเลยน้องสาววสัน โอ้ my god นะ นอนเสยว่าสัน ฉันรักประเทศไทยว่าสันบอกรักเขาหน่อยหนูก็รักพี่ค่ะ โอ้พระเจ้าถ่ายรูปสวยจังว่าสันพี่น้องท่านใดสามารถตอบผมได้บ้างครับ ขอบคุณครับว่าสัน อัน โอ้ย ภาษาปกติภาษาคนกูก็เว่าบ่หูเรื่องแล้วมึงใส่กูเว่าภาษาหยัง Welcome to Thailand เออ นะ ใช่ ฉันได้ยินคุณแต่ฉันไม่เห็นคุณว่าสัน ฉันเป็นแมว This is a cat. No นะ นี่ ฉันมีเป็นแมวนะ <laughs> มีเป็น the cat อะนะ ฮู้บอฉันได้ยินคุณ ฉันรักประเทศไทย yes นะ ไทย very good Thailand only Thailand amazing นะตลิติชึ่งนะ Thailand beautiful so sexy and so much งามหลาย งามบ่มีมองเดินเลยอีหลี
พี่โบ๊ทบอกว่าเดี๋ยวบีมมาอะไรเงี้ยเราก็มาคุยราย
เป็นหยังมึงคือบ่รักประเทศมึง
ละเอียดกันว่า
อย่ามารักประเทศกูหลายต่อสูอีหลี ฉันก็รักเธอสุดารัตน์ฉันรักคุณว่าสันฉันไม่เชื่อหรอก เธอต้องซื้อสติกเกอร์ก่อน ฉันถึงจะรู้ซุมมาบอกรักฉัน ฉันไม่เชื่อ
แม่น้ำมันเป็นยังไงอะไรยังไงหนูก็แบบเล่าเหตุการณ์ให้พี่เขาฟังอะไรเงี้ยความเป็นไปได้ความอะไรเงี้ยเราปรึกษาหารือกันโดยประเด็นเรื่องนี้โดยที่เราไม่ คิดไม่ถึงอะค่ะว่ามันจะเป็นการที่แบบเอ้ยเราไม่กลับไปตรงนั้น เราเสียใจนะที่เราไม่ได้อยู่ณที่นั้นอะแต่ในความรู้สึกนะตอนนั้นคือเราไม่ได้ไปไหนเราก็อธิษฐานให้เพื่อนเราแบบ
มึงอย่าพูดมากเลยอีกติก
จากนั้นส่งให้แม่บ้านหนูก็ไม่รู้อีกเลย
เรื่องโทรศัพท์ดูนะดูนะ
จริงใช่ไหม
จริงๆหนูสำนึกแล้วหนูขอโทษ กับทุกคำที่พูดออกไป